ป้าก็เลยขอมาขึ้นไลฟ์เก็บภาพตอนกลางคืน ว้าว เพราะว่าคลิปเนี่ยป้าก็อัพคลิปตัดคลิปยากด้วยนะคะ FC ไม่รู้เพื่อนให้ไลฟ์สดได้กี่โมง ถึงกี่โมงนะช่วงเช้าป้าอยากมาเก็บภาพ
ก็เบิ่งหมู่เพิ่นเบิ่งหมู่ ถ่ายคลิปนำ
นี่แหละเราจะต้องไปชาร์จแบตอีกไงคุณลุง ชาร์จแบตเตรียมพร้อมไว้อีก มาเลยค่ะ FC ว้าว สวยอลังการขนาดนี้ มันเป็นดินแดนมหัศจรรย์เลยนะคะเนี่ย FC เป็นดินแดนมหัศจรรย์ สวนดอกไม้ที่จัดแบบหรูเลิศอลังการเลยนะคะเนี่ย ป้าก็ไปดูสวนดอกไม้มาหลายที่เหมือนกันนะคะ แต่ที่นี่ สวยงามมากจริงๆ FC นะคะ เพราะว่ามันมีดอกไม้เยอะ เยอะมากๆกับการทุ่มเททำตรงนี้นะ ป้าว่ามันไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย โห นี่ขนาดป้าไปซื้อนิดเดียวเอง โอ้โห พี่น้อง ยังกระเป๋าแบนเลย <chuckles> แต่นี่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องมูลค่าเลยเด้อนี่ แต่ว่าป้ากำลังพูดถึงว่า มันเกิดขึ้นแบบมหัศจรรย์มาก เพราะว่าตอนที่ป้ามาตอนนั้นยังไม่มีดอกไม้ ยังไม่มีอะไรองค์ปู่มาก็ยังไม่เอาขึ้นใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ สุดอลังการเลย แค่ป้าได้มาชม ความสวยงามแบบนี้ ป้าก็คุ้มมากๆแล้วนะคะเนี่ย โอ้โห อันนั้นก็คนจะจัดงานก็มีเต็นท์มีอะไรเนาะ แต่ที่สวนนี่นะคะ สวนฝันของป้าแตนนะคะ ตอนนั้น ที่ป้าแตนก็วางแผนเอาไว้ว่าจะทำตรงนี้ทำอันนั้นนี้ แต่ไม่คิดว่ามันจะอลังการขนาดนี้เลยนะคะ เพราะว่าป้าก็ดูแต่ในคลิปของพี่น้องอ่ะ นั่นแหละ แต่พอมาเห็นของจริงขนาดในเงามืดเด้อนี่ องค์ปู่ อยู่ด้านโน้น ตอนกลางคืนอาจจะไม่มีไฟ อาจจะไม่มีไฟสว่าง แต่ว่าก็น่าจะเห็นอยู่นะ เก็บไฮไลท์ไว้ ในความทรงจำนะคะ FC อาจจะเห็นจาก ช่องต่างๆมานาน ตั้งแต่เริ่มทำนู่นนี่นั่นสารพัดเหมือนที่ป้าก็มองดู เฝ้ามองดูช่องต่างๆที่เขาถ่ายทอดให้เราดูนะคะ แต่พอเสร็จแล้ว FC มันอลังการมาก มันมหัศจรรย์น่ะ มันน่ามาเยือนสักครั้งหนึ่งน่าจะได้มาเยือนเนี่ย แล้วป้าก็ได้มาเยือนแล้ว แต่สำหรับป้าก็คงจะมีโอกาสได้มาเยือนบ่อยๆ เท่าที่เวลามีนะคะ แต่ว่าได้มาเยือนวันพิเศษกับพี่น้องผองเพื่อน FC ลูกหลานยูทูบเบอร์ มันก็สุดว้าวสุดยอดมากเลยนะคะ ดีใจกับป้าแตนนะคะ ดีใจกับป้าแตนมากๆเลยที่สวนดอกไม้ของป้าแตนนี้สำเร็จ สวนฝันสำเร็จขึ้นมาเป็นสวนสวรรค์ จากสวนฝันก็สำเร็จมาเป็นสวนสวรรค์เลยนะคะเนี่ย ป้าไม่ได้อวยนะ แต่ป้าพูดจากใจจริงนะคะ พูดความจริง เพราะว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆ มันสวยงามมาก FC ถ้าได้มีโอกาสมาเยือน มาโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะเนาะ ถ้าได้เข้ามาเที่ยวที่ไทย ยังไงก็อย่าลืมแวะมา ดูความสวยงามอลังนะคะ แต่ดอกไม้เนี่ยมันเป็นดอกไม้ฤดูหนาวนะ แต่ป้าไม่แน่ใจว่าฤดูแล้งมันจะยังอยู่กับเราไหม แต่ถ้าไม่อยู่เพื่อนก็คงจะมีดอกไม้ชนิดอื่นๆตามฤดูกาลมา อยู่แหละนะคะ สวนตรงนี้ป้าอยากจะ ให้อยู่ตรงนี้ประทับไว้ตรงนี้ตลอดไปจริงๆเลย ไม่อยากจะให้ดอกไม้เหี่ยว ไม่อยากจะให้ดอกไม้ร่วง อยากจะให้สวยงามอยู่เช่นนี้เป็นภาพฝัน ภาพแห่งความประทับใจมันเหมือน แผ่นดินสวรรค์เลยนะคะ บอกแล้วว่าป้าเปียกน่ะถ้าได้เห็นดอกไม้กับป้าเปียกนี้ป้าเปียกก็โอ้โหออนซอนหลายเด้อ เดี๋ยวป้าเปียกจะไปนั่งที่ศาลากับคุณลุงก่อนอ่านคอมเมนต์ FC ก่อนนะคะ เนี่ยศาลาแม้กระทั่งศาลาเนี่ย FC ก็เห็นหมดแล้วล่ะเหมือนกับที่ป้าก็เห็น